สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นกริดไทอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Apple Green ขนาด สองพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ส่งมาจากกทม สำหรับกริดไทอินเวอร์เตอร์ รุ่นใหญ่นะฮะที่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ขึ้นไปเนี่ยนะครับผมรับซ่อมเป็นบางอาการนะครับ ไม่ได้รับทุกอาการ ก็ในบางอาการที่ประเมินแล้วว่า ผมอาจจะซ่อมไม่ได้เนี่ย ผมก็จะไม่รับนะฮะ แต่ตัวเนี้ยอาการมัน ลูกค้าแจ้งว่าไม่ไม่ผลิตไฟนะครับ ไม่ผลิตไฟแล้วมันมีเสียง อ่าตอนตอนรันเนี่ยมันจะมีเสียงดังอยู่ภายในนะฮะ เสียงครางอยู่ภายในนะครับ ก็ จากการทดสอบเบื้องต้นเนี่ย มันสามารถรันได้นะฮะ สามารถรันได้นะครับ แต่ว่ามันมีเสียงดังข้างใน อ่าผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรนะ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แกะดูนะครับ แต่ว่าเอามาทดสอบ เบื้องต้นให้ดูก่อน ซึ่งตอนนี้ผมต่อไฟ เอ ซี เข้าไปแล้วนะครับ นี่นะฮะหน้าจอก็แสดงผลนะฮะ กริดไทรุ่นนี้เมื่อต่อไฟ เอ ซี เข้าไปตัวเครื่องมันก็จะติดขึ้นมานะครับ เมื่อเราจ่ายไฟ ดี ซี มันก็จะทำงานเลย มันไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะฮะ ตอนนี้ผมตั้ง power supply ไว้ที่ หกสิบ โวลต์นะครับ ตั้งกระแสไว้ที่ สาม แอมป์ เมื่อผมจ่ายไฟเข้าไปเนี่ยนะฮะ กดจ่ายไฟนะฮะ นี่นะฮะ ตัวกริดไทมันก็จะรันขึ้นมาทันทีนะครับ เห็นไหมฮะ ดึงกระแสอยู่ที่ สาม แอมป์ เพราะผม limit กระแสไว้ที่ สาม แอมป์ กำลังวัตต์ออกอยู่นะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อย วัตต์ เห็นไหมครับ อืม ดึงกระแส สาม แอมป์นะฮะ แต่ว่า มันมีเสียงครางอยู่ข้างในฮะ นี่นะฮะ จืดจืดจืดอยู่ข้างใน อ่า หน้าจอก็แสดงผลอยู่นะ อ่า ผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆเก้าสิบ อ่า เก้าสิบกว่าวัตต์นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครับ แต่ว่ามันมีเสียงคราง แต่ว่ามันทำงานอยู่นะ อ่า ผลิตไฟได้ แต่ดูเหมือนว่ามันมัน จะไม่ปกตินะครับ เพราะว่า อ่า จริงแล้วกระแส สาม แอมป์เนี่ย มันน่าจะได้วัตต์ที่เยอะกว่านี้ นะฮะ มันน่าจะมีความผิดปกตินะครับ เพราะว่าการทำงานถ้าปกติในรุ่นนี้ผมก็ใช้อยู่ มันจะไม่มีเสียงครางแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เสียงครางดังเลย จืดจืดจืดดังเลย ครับก็ เดี๋ยวแกะตรวจเช็คกันนะฮะว่า ไอเสียงครางเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับมันน่าจะมีความผิดปกติ แต่มันรันได้นะรันได้ผลิตไฟได้แต่คิดว่าน่าจะมีความผิดปกติอยู่นะครับเพราะลูกค้าเขาแจ้งว่าตอนแรกใช้ได้ แต่ ใช้มาสักพักหนึ่งมันก็มีปัญหา ที่ที่บ้านลูกค้าเนี่ยก็แจ้งว่ามันไม่ไม่ผลิตไฟเลยนะคือไม่ไม่มีการผลิตไฟ นะครับแต่ว่ามาทดสอบที่เนี่ยมันมันสามารถผลิตไฟได้อยู่ แต่ว่ามันมีเสียงดัง ไม่ปกติกำลังวัตต์น่าจะไม่ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวแกะตรวจเช็คภายในกัน ครับก็เปิดฝาออกมาตรวจเช็คนะฮะ พบว่ามันมีไดโอดนะครับไดโอดตำแหน่งนี้นะฮะถอดออกไปแล้ว ช็อตอยู่หนึ่งตัวนี่นะครับ ออยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับ MOSFET converter MOSFET อินเวอร์เตอร์ตรวจเช็คแล้วปกตินะคิดว่า น่าจะมีไดโอดช็อตอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นภายในนะฮะของ Apple Green ตัวนี้บางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วเนาะ เนี่ยครับมีหม้อแปลงทั้งหมด หกลูกนะฮะหม้อแปลงหมดหกลูกนะครับขับ สองพัน วัตต์ เจ้า Apple Green ตัวเนี้ยนะครับมันมีพัดลมทั้งหมดสามตัวนะอยู่ที่อยู่ที่ฝาปิดตรงเนี้ยดูดเข้าสองตัวนะครับตัวเล็กอยู่นี่นะ ฝาปิด นะครับ แล้วก็มีตรงนี้ตัวหนึ่งซึ่งดูดเข้าเหมือนกัน นะผมก็ไม่รู้ว่าเขาออกแบบมายังไงให้พัดลมดูดเข้าหมดแล้วทีเนี้ยลมมันก็จะดันเข้ามาในเนี้ยแล้วมันมีรูระบายออกแค่ตรงเนี้ยนะครับ อ่าทีนี้การระบายความร้อนมันเหมือนกับว่าลมมันเข้าไปอั้นนะเวลาทำงานเนี่ยนะครับก็คือลมอัดเข้าไปข้างในเนี่ยทั้งสามตัวเลย เพราะว่าการระบายความร้อนมันจะระบายไม่ทันนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ใช้งานอยู่เหมือนกัน นะครับ เวลาพัดลมมันทำงานเสียงค่อนข้างดังด้วยเพราะว่ามันอัดเข้าไป อัดลมเข้าไปอยู่ข้างใน ทีนี้ของผมอ่ะนะครับผมจะกลับทางพัดลมตัวหนึ่งก็คือเอาตัวเนี้ยดูดออกนะ จะมีเป่าเข้าสองตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้กลับเป็นดูดออกนะฮะการระบายความร้อนจะดีขึ้นนะครับ เวลามันทำงานเนี่ยมันก็จะดูดลมร้อนออกแล้วก็ ทางด้านเนี้ยนะฮะ ก็จะมีลมออกด้วยเพราะว่าพัดลมดูด ดูดเข้าสองตัวเนี่ยเกินพอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ของลูกค้าผมจะกลับพัดลมให้นะฮะกลับเป็นดูดออกให้ นะฮะการระบายความร้อนจะดีกว่านะครับเท่าที่ผมใช้งานเนี่ยดีกว่าดีกว่าอัดเข้ามาทั้งสามตัวนะครับทำให้มันระบายความร้อนได้ไม่ทันนะฮะเวลาเราใช้วัตต์สูงๆมันจะเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาก็คืออ่าไอ้ converter เนี่ยนะฮะ MOSFET converter มันจะช็อตนะครับ เพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยซ่อมมาสองตัวแล้วนะฮะ MOSFET converter ช็อตเพราะการระบายความร้อนมันระบายได้ได้ไม่ค่อยทันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน MOSFET เอ้ยขออภัยไม่ใช่ MOSFET เปลี่ยนไดโอดตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า อ่ะ จริงการประกอบก็ไม่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะนะสำหรับ อ่า กริดไทอินเวอร์เตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยอย่างพวกฝาประกับ MOSFET อะไรแล้วก็ติดตั้งมาเบี้ยวๆเอียงๆนะฮะเดี๋ยวผมจัดการเก็บรายละเอียดให้ นะครับ เดี๋ยว หาไดโอดมาเปลี่ยนก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ครับก็ เปลี่ยน ไดโอดตัวใหม่ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไล่เก็บรายละเอียดอ่าไอตัว ประกับยึด MOSFET ให้ใหม่นะฮะ บางจุดหลวมด้วยนะครับบางจุดขันมาไม่แน่น นะฮะก็อันนี้ผมไล่เก็บให้ใหม่หมดแล้วนะครับแล้วก็กลับทางพัดลมให้ อ่าพัดลมตัวนี้นะครับ ปกติดูดเข้านะฮะกลับเป็นดูดออกเพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวทดสอบรันดู นะครับว่าจะสามารถรันได้ปกติหรือเปล่า ออนไฟ เอ ซี เข้ามานะฮะตัวเครื่องก็ติดขึ้นมานะครับเดี๋ยว ใช้ ไฟหกสิบโวลต์กระแสที่สามแอมป์เหมือนเดิมนะครับลองดูว่า จะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะฮะ อ่านี่นะฮะ กระแสอยู่ที่สามแอมป์นะครับ แรงดันไฟที่ป้อนหกสิบโวลต์ ตัวกริดไททำงานแล้วนะครับ กริดไทรุ่นนี้ทำงานเร็วมากนะฮะเมื่อมีไฟ ดี ซี เข้ามาเนี่ยมันก็จะรันทันที นะครับ นี่นะฮะไม่มี ไม่มีเสียงครางแล้ว นะครับกำลังวัตต์ที่หน้าจออยู่ที่ราวหนึ่งร้อยสี่สิบแปดวัตต์นะฮะที่มิเตอร์อยู่ที่ ราวหนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าสวิงนะเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์อยู่ราวนั้นนะฮะ เนี่ยครับ ก็ ในตอนแรกนะฮะที่ ไดโอดมันช็อตอยู่เนี่ย พอ run มันจะมีเสียงครางของหม้อแปลง นะครับกำลังวัตต์ออกอยู่นะอยู่ หน้าจออยู่ประมาณร้อยวัตต์นะหน้าจอ ของมิเตอร์นะครับอยู่ประมาณร้อยวัตต์ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไดโอดแล้วทำงานปกติแล้วไม่มีเสียงครางแล้วนะฮะวัตต์ออกอยู่ที่ ราวๆหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับที่กระแสเท่าเดิมนะในตอนแรก ก่อนที่จะซ่อมเนี่ยก็ใช้กระแสสามแอมป์เหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ ก็ทำงานได้ปกติแล้วนะฮะ ลองคำนวณประสิทธิภาพนะครับ Input ดี ซี อยู่ที่ ราวๆหนึ่งร้อย ที่เห็นเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่วัตต์สูงสุดนะฮะ output ทาง เอ ซี อยู่ที่ ราวหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับลองคำนวณประสิทธิภาพดูก็น่าจะ เก้าสิบกว่านะ นะครับประสิทธิภาพการทำงานประมาณเก้าสิบกว่าเก้าสิบ เก้าสิบสอง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะ นะครับ ก็ grid tie ตัวเนี้ยมันเป็น grid tie ที่รับแรงดัน Input อยู่ในช่วง ต้องดูในเพจนะสี่สิบห้า ถึงเก้าสิบโวลต์ นะครับ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบนะหรือห้าสิบห้าถึงเก้าสิบเนี่ยจำไม่ได้แล้ว น่าจะห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ประสิทธิภาพจะสูงกว่า grid ที่รองรับแรงดัน ยี่สิบสองถึงสี่สิบห้านะนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็ก ที่รองรับแรงดันยี่สิบสองโวลต์ถึงสี่สิบห้าหรือถึงห้าสิบโวลต์เนี่ย ประสิทธิภาพจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะแปดสิบสองถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประสิทธิภาพจะสูงกว่ากัน แล้วก็ทำงาน ค่อนข้างนิ่งนะครับดึงกระแส นิ่งอยู่ที่สามแอมป์นะฮะ ครับก็ไม่มีอะไรผิดปกติแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยว ลอง ลองเพิ่มกระแสขึ้นไปสักสิบแอมป์นะ อ่าจัดกระแสขึ้นไปที่สักสิบแอมป์ลองดูนะครับเนี่ยพอจ่าย ดี ซี เข้ามาปุ๊บมันรันเลยนะฮะค่อนข้างไวมากเนี่ยครับดึงสิบแอมป์แล้ว นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ราวๆเกือบห้าร้อยวัตต์นะฮะสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดวัตต์นะครับก็ทำงานค่อนข้างนิ่งมากเลยทีเดียวเห็นไหมฮะไม่ไม่ค่อยสวิง อ่าห้าร้อยวัตต์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยวัตต์อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ปกตินะฮะที่ สิบ แอมป์นะครับเดี๋ยวลอง กระแสสูงสุดที่ power supply ตัวนี้จ่ายได้นะฮะอยู่ที่ สิบแปด แอมป์ ลองดูดิ อ่าฮะสิบแปด แอมป์ ไปแล้วฮะ สิบเจ็ด อ่านี่นะครับ ออกอยู่ที่ประมาณแปดร้อย แปดร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบสี่วัตต์นะฮะประมาณนั้นนะครับ ดึงกระแสอยู่ที่ราวสิบเจ็ดแอมป์ มันดึงได้ไม่สุดเพราะว่า แรงดัน power supply มันต่ำไปหน่อยนึงนะฮะหกสิบโวลต์ นะครับ กิจไทมันรองรับได้ถึงเก้าสิบถ้าจะให้มันดึงให้เต็มที่เนี่ยอาจจะต้องป้อนแรงดันที่ที่สูงกว่าหกสิบโวลต์นะฮะประมาณสักเจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยครับอ่าก็จะทำงานได้ได้เต็มที่เลย อ่าทีนี้ power supply มันมันจำกัด คือมันปรับได้สูงสุดแค่หกสิบนะฮะแล้วก็เลยอ่าทำให้มันดึงกระแสได้แค่สิบเจ็ดแอมป์ power supply ตั้งไว้ที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับแปดร้อยเจ็ดสิบสี่วัตต์นะฮะประมาณนั้นนะครับ ก็ผมมี power supply อ่าทดสอบได้เพียงเท่านี้นะนะฮะมี มันได้แค่กระแสแค่สิบแปดแอมป์นะครับแต่คิดว่า ก็คงจะ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะฮะ นี่นะครับหน้าจอโชว์อยู่ที่แปดร้อย หกสิบแปดวัตต์นะครับแปดร้อยหกสิบแปดวัตต์ โอเคเดี๋ยวผม ขอลดกระแสลงนะเดี๋ยว power supply ผมจะเดี้ยง ครับก็กิจไทอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับอาการ อยู่กับลูกค้าก็คือมันไม่ run นะครับไม่ผลิตไฟ ส่งมาตรวจเช็คก็มัน run อยู่แต่ว่า run ได้ไม่เต็มที่นะฮะมีเสียงคราง ตรวจเช็คแล้วพบว่าไดโอดช็อตนะครับมีไดโอดช็อตอยู่ ทำการเปลี่ยนไดโอดนะฮะ เปลี่ยนไดโอด แล้วก็เก็บพวกรายละเอียดการยึด ตัว MOSFET แล้วนี้นะฮะก็ประกอบมาไม่ไม่ค่อยจะเรียบร้อยเท่าไหร่ นะครับกับทางพัดลม กับทางพัดลมเป็นดูดออกเพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เป่าฝุ่น นะฮะตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็โอเคฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็คง ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เพื่อนๆทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วย คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ